ให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าจำได้ว่าตอนที่ทำบ้านเนี่ย ค่าบ้านกับค่าตกแต่งบ้านเนี่ยเกือบเท่าๆกันเลย <laughs> นะครับถ้าเกิดว่าเป็นสองเท่าซึ่งเราก็เผื่อสำหรับการตกแต่งนะฮะและการตกแต่งสไตล์ของผมเนี่ยเราใช้ของตกแต่งที่มีคุณภาพเนื่องจากว่าบ้านเป็นสิ่งที่ต้องอยู่ทั้งชีวิต เพราะฉะนั้นเราชอบแบบไหนเราก็จะแต่งแบบนั้นไปตลอดเราจะไม่เปลี่ยนเพราะว่าเราชอบแบบไหนเราก็จะไม่เปลี่ยนใจเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ของที่ค่อนข้างมีคุณภาพนะครับถ้าอยากจะเห็นบ้านผมเนี่ยไปดูได้ในนิตยสารบางเล่มนะฮะนิตยสารของประเทศไทยเกี่ยวกับเรื่องแต่งบ้านเนี่ยมีอยู่ประมาณสักเล่มถึงสองเล่มนะครับที่ลงบ้านผมอยู่นะฮะ สไตล์จะออกแนวเป็นวินเทจ วินเทจแบบแบบ Asian หน่อยหนึ่งนะครับผสมผสานระหว่างแนวเป็นแบบวิกตอเรียนเป็นแบบยุโรปผสมกับของเอเชียในแบบทิเบต นะครับ ฮะมันจะไม่รู้ผสมไปได้ยังไงเนาะฮะแต่มันก็ผสมไปแล้ว <laughs> ชิ้นที่ชอบที่สุดก็คือน่าจะเป็น Star Wars chess หรือหมากรุกที่เป็น ตัวละครของ Star Wars นะครับคือปกติเป็นคนชอบเล่นหมากรุก แล้วที่บ้านผมมีเซตแบบนี้อยู่แล้วอันหนึ่งแต่เป็นไม้แกะสลักแต่ไม่ได้เป็นรูป Star Wars นะครับเป็นเป็นเป็นภาพของตัว character จริงๆแต่ดัง original แต่เป็นเป็นไม้และสวยมากตอนนี้เพิ่งมาเห็นเมื่อกี้ในงานว่ามันมีเป็นแบบที่เป็นดีบุกด้วยแล้วเป็น Star Wars ซึ่งเป็น ภาพยนตร์ที่เราดูมาตั้งแต่เด็กๆกระทั่งจบเป็นรูป episode แล้วเนี่ยเรารู้จักตัวละครทุกตัวในนั้น นะครับ
ก็คือประทับใจชิ้นนี้เป็นพิเศษชอบมาก
ชอบมาก ชอบที่สุดฮะ
ใช่
ครับสำหรับคนที่ชอบชื่นชอบการตกแต่งบ้านแบบที่มีมีคลาสแล้วก็มีรสนิยมแล้วก็เป็นสิ่งที่คงทนถาวรนะครับอยู่กับเราได้นานและมีราคาไม่ตกคือพูดง่ายคือว่าการซื้อของตกแต่งบ้านเนี่ยก็เป็นการลงทุนอย่างหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเหมือนกับเราซื้อทรัพย์สินไว้ในอนาคตมันก็มีมูลค่านะครับไม่ต่างกับกระเป๋าแบรนด์เนมหรือนาฬิกาแบรนด์เนมอื่นๆนะครับยี่ห้อของ Royal Selangor เนี่ยเป็นของคุณภาพดีแล้วก็อยู่ทนตลอดกาลนาน นะครับด้วยวัสดุที่เป็นดีบุกดีบุกแท้นำเข้าจากต่างประเทศแล้วก็ดีไซน์ล้ำสมัยนะครับจะสังเกตเห็นว่าดีไซน์เนี่ยมันมีตั้งแต่สมัย งานสมัยวิกตอเรียนนะครับเป็นงานพวก งานวินเทจงานของตกแต่งบ้านแบบโบราณแบบเป็นภาพของเทพเจ้ากรีก god กระทั่งมาถึงเทพเจ้าปัจจุบันนี้ก็คือเทพเจ้าที่เป็นหุ่นยนต์นะครับ
ไอรอนแมน
ใช่เป็นไอรอนแมนนะครับจากเดิมจาก จูปิเตอร์
กลาย
กลายเป็นไอรอนแมนไปแล้วนะครับซึ่งซึ่งกำลังจะบอกว่ายี่ห้อนี้แบรนด์นี้มีมากว่าร้อยปีนะครับเขาก็พัฒนากระทั่งร่วมสมัยไปเรื่อยๆลูกลูกลูกหลานเราเห็นปุ๊บก็จะรู้สึกว่าไม่เชย ไม่ใช่ว่าเราซื้อมาไว้ที่บ้านอย่างเงี้ยเด็กวัยรุ่นมาดูมาเห็นปุ๊บแม่พ่อแม่ซื้อมาทำไมเขาก็ไม่แปลกใจเพราะว่าเขาก็ร่วมสมัยกับเราเหมือนกัน
ค่ะ